พร้อม
ไปดิ เดี๋ยวผมหาสัตว์เลี้ยงสีชมพูแป๊บ มีไหมวะ
ใส่ให้คุ้มหน่อยชุดนี้ไม่ได้
ตาชมพู
เข้าใจ
ต้องใส่ให้คุ้มหน่อย
สีร่มเจ๊เข้ากับชุดนะสีแบบสีโทนสี
อ๋อ
นี่
ลุง
เนี่ยร่ม
ชุด เอ้ยร่มแข่ง
เออใช่ร่มแข่งล่าสุดนี่แหละรายการล่าสุด
ร่มแข่งด้วย ครับ
สีมันพาสเทลดีผมชอบสีมันสวยดี
เข้ากับชุดเลย
ร่มสีชมพูไม่มีเลยเว้ย อ๋อมีอยู่ ร่มแบบิก ไป
แข่งจำ ไม่ได้
Welcome to P U B G Mobile. Let's fight together.
ก็เสียดายร่มเก่าเหมือนกันนะร่มรายการแข่งเก่าๆแม่งสวยถูกใจด้วย
ลายดำๆใช่ไหม
อืมลายดำๆลายตารางเนี่ย ขับโอเพ่นอย่างเงี้ยช่วงอาร์คิว
ยังไม่เข้าพวกเลย
ช่วง อาร์ อาร์ คิว ได้แชมป์
โอ้รุ่นแรกเลยนั่นน่ะ
I won my last
อืม
สมัยไหน
match.
อาร์ อาร์ คิว
ช่วงที่มาแข่งในไทยตอนที่ได้แชมป์ในไทยอีก ที่ไปโอ้แต่แต่ทีมที่ไทยตอนนั้นที่แข่งอ่ะ มันออกแบบสนามดี มากนะทำลักษณะ
We will be taking off soon.
เหมือนตู้คอนเทนเนอร์เปิดเปิดหน้าแล้วให้คนเชียร์
Be prepared.
อย่างสวยอ่ะตอนนั้นอ่ะ
อืม
เหมือนนักแข่งนั่งอยู่ในคอนเทนเนอร์อ่ะแล้วหันหน้าหาคนดูอ่ะแล้วคนดูก็ดูจอด้านหลังใช่ไหม ด้านหลังนักแข่ง
เฮ้ยเช็คให้มันแย่งหัวเครื่องได้ไงปะ
ใครอะไรอ่ะให้มันไปเถอะ
เฮ้ยไอหัวเครื่อง มึงเจอเพื่อนกูหน่อยดิ
เพื่อนรักเหรอ
ไม่รู้ดิ มันฟังภาษาไทยรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้
เก้าคน แปด เจ็ดหก
หกคน
แม่นามีดอะ
แต่โรคิดนี่น่าจะลงมั่งแหละ
รอบหน้าชวนผมมาแบกเข้าบ้านดีกว่าวันหลังอะ เอา safe safe เลยถ้าไม่มี smoke
เมื่อกี้ไม่มี
แบกขึ้นรถเลย ยังยังยังไม่เคยแบกขึ้นรถเลย
ใช่ใช่ผมยังไม่เคยแบบเอาจริงแบบมาถึงปุ๊บลนกดขึ้นไม่ทัน
อืม
มันคิดไม่ทันนะ
มันมีปุ่มปุ่มสองปุ่มอ่ะ กดปิดตลอดเลย
เนี่ยมีรถเนี่ยเราลองระเบิดตัวตายก็ได้
เดี๋ยวให้เรือรถเล่นเฉยๆเนี่ยนะ
<laughs> อยากลองไงแบกขึ้นรถเพราะมันก็ จะฉุกเฉินผมว่ามันจำเป็นมาก หรือว่าคานไม่ทัน
หัดไปให้ชิน
ขอดูก่อน
หัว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 เครื่องดีนะ
ประเด็นแม่ประเด็นอะไรรู้ไหมประเด็นคือไม่ได้น็อกใกล้รถ <laughs> เวลา
เราต้องพาตลอดเลย
เวลาแต่นี้ เราไม่ได้น็อกใกล้รถไงประเด็น
รถนี่ต้องพาตลอด
ใครเจอ เอ็กซ์ ที อันนี้เก็บไว้หน่อยนะ
พีเก้าศูนย์ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
พีสาม
I got supplies.
เพราะเวลาจะเล่นแม่งไม่ก็เจอโอ้เจอแล้วเว้ย มีคูณสามในบ้าน
เดี๋ยวรอ
มีแต่
นี้นะจ๊ะ
โอเคมีแต่ เอ็กซ์ ที อาร์ ก้า
รอ เอ็ม เจ็ด ที่สวยก่อนนะ
ในบ้านนี้เลย ผมยังไม่มี เอ็ม เจ็ด อัพเลย ผมก็ใจว่า บี มาตลอดเลยเนี่ย
ผมว่าโจ๊กเกอร์สวยกว่า เอ็ม เจ็ด ที่นี้อีก M M M เอ็ม
ผมมีท้ายเอ็ม
เจ็ดโจ๊กเกอร์
โฟร์ เหลือนะครับบ้าง
เป็นเจ็ดจ็อกเกอร์สวยสุดแล้ว
เออผมว่า เอ็ม ในกล่องโจ๊กเกอร์นะผมว่าลายมันอันนี้ดี ในกล่องปืนโจ๊กเกอร์นะ ไอในกล่องอันนั้นอะอะไรวะ ในกล่องชุดอัพโจ๊กเกอร์อะ
เจอเลเซอร์เก็บไว้ด้วยนะ
ผมว่าสีสันมัน ไม่รู้ดิชอบสีสันแบบนั้นมากกว่า
ไม่ฟ้ามั้ยไม่
Watch out!
เลเซอร์อยู่บนบ้านนี่พี่ผมทิ้งหนึ่งนะ
นะ โอเค
Watch out!
บนบ้านนี้
เดี๋ยวเลย
เอาท้าย เอ็ม โฟร์ ไหมท้าย เอ็ม โฟร์ ไหม
ได้เลยได้เลย
เอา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 ไว้ไหน
ขอเอาท้ายเอ็ม โฟร์ บ้าง
เอาเอา
โอเคเก็บให้
กำลังเข้าเมือง ตรงผมไม่มีรถนะ
ของเต้มี อ่าเจ๊เดี๋ยวผมจะลองระเบิดแป๊บนึง
นะ
ระเบิดตัวเองเดี๋ยว ลองแบกขึ้นรถก็ได้ลองขับเดี๋ยวผมอยากลองดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถเอารถมาเอารถ
เดี๋ยวผมเอารถก่อน
เนี่ยแหละ
แล้วจะมามามาปาอะไรโล่งๆอ่ะ
ลองดู เนี่ยลองอ่ะอ่ะแบกขึ้นรถก็ได้
<laughs> โชว์โชว์ kill feed ก่อนผมมีระเบิด kill feed ได้
อ๋อวางบนพาหนะ
จะมีเบียร์สองบาทไหม
ยังยังไม่ยัง
อ๋อได้
มันมีมันมีคำว่าวางบนพาหนะ แล้วก็มาหาที่ save save แล้วก็ชุบ อ้าวเอออ๋อลงเองเหรอ
อ๋อแล้วผมก็โอเคแล้วผมใช่ใช่ใช่
มันมันหลดมาลงเองหรือต้อง
ลงเอง
เดี๋ยวเลย
กดลง
ผมกดลงฮะ
อ๋อต้องกดลงเองเหรอ
อันนี้แบกศัตรู ใช่ใช่
Thank you.
อย่างนี้ศัตรูก็
แบกครับ
ลงเองได้
เอาคือเล่นมั้งแบบบัตร
ลงแล้วเราไปคานไปที่อื่นใช่ปะ
ไป
นี่ท้ายอยู่ที่ตู้ตู้ซื้อของนะ
อืม
แล้วเก็บสโมกหน่อยดิ
เจ็ดหมื่น
มันมีสโมกเลย
เจ็ดหมื่น
เฮ้ยใครมีสามบาทอ่ะมีสามบาทป่ะ
เจ็ดหมื่น
มามา
มีมีสามบาทพอดีเลย
โอเคโอเคขอบคุณมาก
เออเอาไปจ้ะแกเองเดี๋ยว
แล้วคุณ
อีสื่อกี่บาทนะสักเซนเนาะ โปไหม
เดี๋ยวฝากเอารถให้หน่อยดิไปเอากระเป๋าสามมา ไอ้คูณสามอยู่ไหนแล้ววะพี่
คูณสามอยู่ในบ้านตึกแย้นแจ่มอยู่ตรงกลางเลยจันเหล็ก
อ๋อ
มาเผื่อนตัวมันเหล็กวันเย็นด้วย พบไหมแจ่ม
เดี๋ยวเอาคูณสามแป๊บ อยู่ในชั้นสองเหรอ
เอ๊ะปุ่ม เจ๊กปุ่ม
จันเหล็กจันเหล็กเลย
แบกขึ้นรถมันเป็นปุ่มใหม่ปะ
อ่า
หรือว่าเป็นปุ่มเก่า
ใช่ใช่ แบกขึ้นพาหนะปุ่มใหม่แบกขึ้นพาหนะ
เป็น โอ้ไม่คุ้นเลยเจอสีเขียวจะหาจะจะกดทันไหมเนาะ
โอเคเจอละ
ปุ่มแบกผมว่าผมไม่ได้ใกล้ปุ่มชุบอะปุ่มแบกผมขึ้นข้างบนอะเกือบขอบจออะ ปุ่มแบกเพื่อนอะนะ
บาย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 โชเฟอร์ไปเลย
ผมผมไปกอไปแล้วนะ
ขึ้นขอไปเลย
มาดิอย่างจริงตีก็ศูนย์วะ ไม่เจอคนเลยวะ
ยิงเรียกดิ
เทรดเทรดเทรดปืน
ลงไปไหนกันเนี่ย
ไปต่อ
ไปนู่นเหรอ ไปเล่นเขากอน้ทัดเลยไหม
โอ เล่นเกาหลี
ไปขอเก็บ
ไอ้เขาแคป
ก็
การ์ดไหม
เขาแคปการ์ดเลยไหม
เกับกัน
ที่ผมไม่
ได้ได้
ไม่รู้ว่าตัวเองไม่มีนะ ไม่มียาน้ำ
เอ้ยนู่นไงนู่นไงนู่นไง
อืม
อืม คูณสามแม่งโคตรดิดเลย
บทหมอบว่ะ
อ้าว จาวิทเหรอ ตรงนั้นมีรถไหมอ่ะไม่มีใช่ไหมบ้านเหลืองไม่มีรถใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่กำลังเข้าวงอยู่
เดี๋ยว
รอด้วย
รออยู่รออยู่
มันยังบักกี้เขียนมั้งเลย
ยิงกด
โอเคเดี๋ยวผมได้ buggy แล้ว buggy จะพุ่งไวหน่อย
ได้มียาเม็ดสักกล่องไหมผมขออันดิผมไม่มีสักอันเลย อันเดียวอันเดียวพอ เอาไว้บูทเลือดเฉย
ลิงเขาเก็บการ์ดไหมพี่
ไป รถ buggy นี่ก็อัพแพงใช่ไหมนะ
เลเวลสองก็
เวลสองไม่น่าจะแพงเนาะ
ไปแพงเวลสาม
เออแม่งอะไรของมันวะ
เวล
เวล เวลสามเสือกถูกเฉยเลย
ปั๊มยาน้ำครับ
โอ้ยอันนี้ มันสุก ถึงอยู่
Marked a location.
มีข่าวชุบแบบ
เดี๋ยวมาเด็กแมทเดี๋ยวเว้ย
อืมเดี๋ยวแมท
กลางยี่นี่ตัวนะ
Marked a location.
หน้าผมเจ็บอยู่
พอเห็นแล้วละ
กำลังเข้าเก็บการ์ดอ่ะกำลังเข้าเก็บการ์ด
อืมยิงไม่ได้เว้ย
แล้วคุณตี้ด้วยนะ
โอ้ ยิงไอ้มัวไปเลย
บ้านเหลืองอ่ะวิ่งมาชุบแบบ
เอ้าล่วงอีก
ห้องน้ำ
เอามา
เฮ้ยเฮียโคตร เยอะเลยห
Watch out!
โอ้เจ๊กไป้
องน้ำเนี่ย
เจ๊กไปนู่นเข้าไปอ่ะ ผ่านไปดีไปนู่น
ไม่ผม
ในเมืองไม่โผล่เลย
โดดออกนอกบ้านเฉย
พี่ไอ้ที่บ้านเหลืองที่พี่ยิงน้องอ่ะมัน
Watch out!
มันมาชุบ
ขึ้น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 คิวยัง
ยังยังยังมันมีเพื่อนชุดดำอ่ะน่าจะมาชุบ
ยิงตรงไหนบอกหน่อย
ในห้องน้ำอ่ะนี่
ห้องน้ำนี่สมก
Marked a location.
เอ่อมุมผมปิดมองไม่เห็น
คูณสี่นี่นอนยิงไม่ได้เลยวะ
Help!
โอ้ยไอ้เหี้ย
แค่แค่นี้แล้ว มุมนี้เต้มุมนี้
Watch out!
อืมเนาะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งไม่เป็นไร
เล่นเลยเล่นเลยผมช่วยเอง
ลาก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 แล้วลากแล้ว
โอเคโอเค
เต้ตัวนั้นผมมองไม่เห็นนะผมโค้ไม่ยิงคอร์สไม่ได้นะ
ผมยิงน็อกไว้ตัวหนึ่งอะ
อ๋อไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นไร
เผื่อไปก่อน
เฮ้ยต้องดูตัวโดดแล้วล่ะต้องต้องดูตัวโดดแล้วล่ะเพราะว่ามันชุบน่าจะชุบอ่ะ
เขาเล่าเล่นได้อยู่ไหมพี่
มันสองตีนะ ข้างล่างอ่ะ
ผมแปดมียาแล้ว
Thank you.
เออเอาไงดีรวมรวมไหม
เฮ้ยพี่ยังไม่ได้คิวเลย
โดดไม่
อืมถ้ามันชุบมันโดดมันโดดถึงบนนี้มันโดดถึงนี่ไง
ผมเลงอ่ะแต่มันต้องมาเก็บกล่อง
ดูท้อง ดูท้องฟ้าก่อน
Watch out!
บ้านเล็กนี่มี
โอเค
Watch out!
บ้านที่ฝานี่ด้วยนะพี่
บ้านไหนบ้านระเบียงเหรอ
เลี้ยวขวามาเลย
บ้านระเบียงกับ บ้านอืม
Watch out!
มันอยู่ในวงนี่หว่า
กำลังขึ้นชั้นสอง โผล่มาดีโผล่มาดี
มีรถมาตรงเต้ครับ
ตรงไหนตรงไหนโอเค
โอ้มันมันเลยไปมันเลยไป
ฝั่งฝั่งเนี่ยตรงหน้าเต้เลย
กำลัง
น็อกน็อก มีสองตัวนะเต้สองตัวเต้สวย มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งเต้
มีอ่าเดี๋ยวโอเคโอเค
มันสโมกแล้ววะ
ลง ขวา
Watch out!
โอ้โห
ตรงนู้นมี
มองไม่เห็นอ่ะ
เชี่ยวงแรง
หลัง หลังบ้านนี่ก็บอก
Marked a location.
ผมถอยแล้วไม่ไหว เชี่ยวงแรง
หลังกำแพงไง
มีรถไปตรงนั้นมีรถไหม เดี๋ยวไปรับก็ได้
เต้ถอยมาเต้ถอยมา
โอเค
ก่อขอบบ้านไปก่อขอบบ้านไป
อ่าเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผม
Come on
ออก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 ล็อกเขาออกต้องต้องขอบเขาต้องขอบเขาเข้าตรงนี้ไม่ได้
ออก โอเคขอบคุณครับ สวยโอ้ทางนี้สวยเลย
ไปบ้านสามแยกเลยนะ ผมกลับบ้านสามแยกนะ
โอเคโอเค
เออ ชะลอโอเคโอเคโอเค
โอ้ย
แชมป์ให้ถอยไปช่วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
เอ้ยเกมเกม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องผมเข้าวงแล้ว
<laughs>
นี่ลูกปืนหมดแล้ววะ
โง่
เจอคลิปแดงมาตอนท้ายเกมเนี่ยนะ
เตือนแล้ว วงไปสอบ
มันมีเหลือสิบห้าคนอีกว่ะ
ร้อย ร้อยศพมี
เอาขวาแล้วกัน
เล่นไม่ได้แล้วอะมุมเนี้ยต้องไปเล่นที่อื่น
Head toward this point.
เนี่ยมันอยู่ ขอจอ
ไปเช็คขวากัน
ซ้ายสมุกร้อยศพหนึ่ง
Marked a location.
ยกขึ้นนิด
ไปซ้าย
Watch out!
ต้นไม้
Help!
โอ้โห ผมไม่ได้เป็นคนยิงมันนะน่ะ
ขวามาร้อยศพ
Watch out!
อุ้ยร้อยศพว้าวว่ะ
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย ต้องสโมกมาก่อนสโมกบางมุมนี้ก่อนก็ได้
Watch out!
สมองอยู่สมองอยู่
อุ๊ย
ดึงเลยดึงเลย ไปนอก
ตัวนี้แบบว่า
Thank you.
ไอ้เหี้ยลูกปืนเหลือสี่สิบนัดนะ ไปมีตังค์ทิ้งตังค์ให้ที่ตู้หน่อยเลย
เฮียซ้ายเดินยังเลย ขวาช่วย เฮียไม่เหลือกระสุนละผมเอากระสุนนะพี่
ซ้ายล่วงไหมซซ้ายล่วงไหม
เก็บยังเบียร์ไหมผมยังยังอยู่ผมอยู่
ซ้ายไม่ได้ยิง
ที่บ้านนัดนะ
ซ้ายอยู่ไหนอ้าวเหลือตัวเดียวนี่
มีตัวเดียวนะ ผมไม่ต้องเอาเลยลูกปืน
ซ้ายเปล่าเหลือซ้ายเหลือซ้ายเปล่า
เหลือตัวซ้ายหรือเปล่าน่าจะตัวซ้ายอ่ะ
Marked a location.
แต่ตัวซ้ายนั้น ถ้าตัวซ้ายก็ตัวหลังหินอ่ะ ตัวนี้
Marked a location.
ตายยัง
หินนี่ไหม
อ๋อฝั่งนู้นเลยเหรอ
สองสองหินนี่แหละหนูหินนี่แล้ว
เราอยู่ในวงอ่ะเราเด็กไก่เลย ใช่ไหม
หินไหนไม่รู้หินไหน
ช่วยด้านหน้าเราแล้ว
อืม
รอโอ้ยเหี้ย
สวยครับ
โอ้ หัวจินหัวจิน เอาไว้เก็บไว้เพื่อน
Victory belongs to us. We are number one.
ได้ได้ลูกปั้นแล้วเฮ้ยได้ลูกปั้นอะไรอ๋อลูกปั้นอะไรนะตกใจ
อืม
ว่าลูกปั้นตั้งแท่น ไอ้ quest ลูกปั้นตั้งแท่นมันได้ด้วยวะ
ทีมในตำนานเหรอครับ
ยากเอาเรื่องเหมือนกันนะ
มันต้องหมดแล้วก็บอลนะ
อืมแล้วก็ต้องเชิญเชิญมังกรอีกต่างหาก
ใช่ใช่
ชนะอย่างเดียวไม่ได้ต้องเชิญมังกรด้วย